ค่ะ สวัสดีค่ะ ปอเช่ ปอเชต้านะคะ วันนี้เช่ก็จะทำ Review ให้สาวๆดูกันนั่นเองจากนี่เลย Naked Palette สอง เดี๋ยวข้างหลังเป็นยังไงมาดูกันนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการบอกชื่อสีแต่ละสีนะคะ แล้วก็ก็จะมีบอกว่าแถมแปรงมาเป็นไซส์จริงเป็น full size เดี๋ยวจะแกะข้างในให้ดูว่าเป็นยังไง ตรงเปิดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ค่อนข้างที่จะแน่นหนามากๆเลยนะ ดูดิทางเปิดจะเป็นแบบนี้เลย คือมันจะแบบว่าล็อกได้แล้วก็แบบขึ้นมาได้เวลาเราพกไปไหนเนี่ย มันก็จะไม่หล่นออกมาเลย เป็นแบบว่าเหมือนเอาไว้ blend สีแล้วก็แบบหัวแหลมแบนเอาไว้เกลี่ยขัดเบ้าตา ส่วนเรื่องสวัสสีหรือว่าแบบชาร์จสีเนี่ย ในอินเทอร์เน็ตอ่ะมันมีเยอะแล้วทั้งเปรียบเทียบ Naked หนึ่ง Naked สองนั้นนั้นก็ไปหาดูพวกชาร์จสีตามในนั้นได้ทุกอย่างเลย เช่นเนี่ยจะเอามาทำเป็นในแต่ละลุคมากกว่า เช่น Smoky Everyday Look แล้วก็ Blue Earth Tone นะคะ ตัวนี้คุ้มไหม ถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีเนี่ยไม่มีโทนประมาณเนี้ยก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้าเกิดคุณได้ซื้อในราคาประมาณ สองพัน ต้นๆ อย่าเกิน สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย ถือว่าคุ้มมากๆ แต่สำหรับเช่เนี่ย มีเจ้าตัวนี้อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มมากเท่าไหร่ เทียบกันระหว่างสองตัวเนี่ย นาของเช่เนี่ยติดทนมากกว่า pigment แน่น สังเกตได้จากเวลาเช่แต่งเนี่ยเรา pigment มันร่วงมาใต้ตา ตัวนาเนี้ยเช่เวลาใช้แปรงเกลี่ยใต้ตาปัดมันออกไปเนี่ย มันเลอะนะ คือแบบมันแน่นมากๆอ่ะ ต้องแบบปัดด้วยเบาๆอ่ะ แต่ว่าเจ้าตัว Urban เนี่ย หล่นลงมาจริงนะ ใช้ปัดจริง เออ มันไม่เลอะว่ะ แม่งแบบ เออ มันก็ดีนะว่าคือมันไม่เลอะ ก็คือใช้แปรงปัดแบบปัดออกไปได้เลย ถึงว่าจะเป็นเม็ดสีเงี้ย ก็เราถ้าเกิดเราไม่กดให้มันแรงเนี่ย มันก็จะไม่ติดอยู่ใต้ตา สาวๆถามว่าตัวเนี้ย must have ไหม เช่ว่ามันไม่ถึงกับแบบ must have นะ เช่ยังไม่เคยมีมาก่อน ก็เลยลองเล่นก็รู้ว่ามันเหมือนเป็นการเห่อมากกว่า แหม Naked สองออกมา ห้าพัน ชิ้นล็อตแรกหมด แล้วก็แบบเฮ้ยแม่งอยากได้อะอยากลองอะไรเงี้ย ทั้งที่เราก็รู้ว่าเออมันทาง Urban เนี่ยส่งให้ทางบล็อกเกอร์ทั่วทั่วโลกที่แบบดังๆเนี่ยนะ เขาลองเล่นลองอะไรดูก่อน แล้วก็รู้ไง รู้ว่าเป็นการตลาดอะไรเงี้ย แล้วก็ยังอยากจะได้ก็เนี่ยแหละนะ ความทุกข์ของบล็อกเกอร์เอามา มันก็ยัง โทนซ้ำกับเนี่ย palette สองตัวนี้ของเช่ก็คือก็คงใช้ไม่หมดหรอก แต่ว่าก็ อยากเอามาแชร์ให้สาวๆดูกันว่าจะเป็นยังไง ยังไงก็ติดตามใน ลุคดูนะคะ <laughs>